คุณเคยรู้สึกไหมว่าชีวิตเหมือนกำลังทดสอบคุณอยู่ตลอดเวลา เหมือนทุกครั้งที่คุณคิดว่าทุกอย่างกำลังดีขึ้น บางสิ่งบางอย่างก็เกิดขึ้นมาท้าทายคุณอีก แล้วบางทีความเจ็บปวดที่คุณเผชิญมันอาจไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของอะไรบางอย่างที่ใหญ่กว่าก็ได้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องชีวิตสโตอิก วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสัญญาณที่บอกว่าคุณกำลังเติบโตจากความเจ็บปวด เพราะบางทีการเติบโตไม่ได้มาจากแสงสว่างเสมอไป บางครั้งมันมาจากความมืดที่เราผ่านพ้นมา หนึ่ง คุณเริ่มเข้าใจว่าความเจ็บปวดไม่ใช่ศัตรู เมื่อก่อนเวลาเจ็บปวดเรามักจะถามว่าทำไมต้องเป็นฉัน แต่ตอนนี้คุณเริ่มเปลี่ยนคำถามแล้วคุณถามว่าสิ่งนี้กำลังสอนอะไรฉัน นั่นแหละครับสัญญาณแรกของการเติบโต เมื่อคุณหยุดมองความเจ็บปวดเป็นสิ่งที่จะต้องหลีกเลี่ยง แต่เริ่มมองมันเป็นครูที่ทักสุดๆคนหนึ่ง สอง คุณไม่โทษโลกอีกต่อไป เคยไหม เวลาเจอปัญหาเรามักโทษโชคชะตาโทษคนอื่น โทษทุกอย่างยกเว้นตัวเองแต่เมื่อคุณเติบโตจากความเจ็บปวด คุณจะเริ่มเข้าใจว่า การโทษคนอื่นอาจทำให้รู้สึกดีชั่วคราว แต่มันไม่เคยช่วยให้คุณก้าวไปข้างหน้าได้จริงๆ สุดท้ายแล้วคุณเริ่มรับผิดชอบชีวิตตัวเองแม้ว่ามันจะเจ็บปวดก็ตาม สาม คุณปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ บางสิ่งเราไม่อาจเปลี่ยนได้ไม่ว่าจะเป็นอดีต ความคิดของคนอื่น หรือแม้แต่สถานการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นแบบไม่คาดคิด การเติบโตจากความเจ็บปวดสอนให้คุณรู้ว่าการยอมรับ ไม่ได้หมายความว่าคุณยอมแพ้แต่มันหมายความว่าคุณฉลาดพอที่จะเลือกสงครามของตัวเอง สี่ คุณเห็นคุณค่าในความเรียบง่าย เมื่อก่อนเราอาจคิดว่าความสุขต้องมาจากสิ่งใหญ่โต ต้องมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ ต้องได้รับการยอมรับ แต่ความเจ็บปวดมักสอนเราว่าความสุขที่แท้จริงอาจอยู่ในการตื่นเช้ามาดื่มกาแฟในวันที่อากาศดี การได้คุยกับคนที่เรารัก หรือแม้แต่การได้อยู่กับตัวเองแบบสงบสงบโดยที่ไม่ต้องพิสูจน์อะไรใคร ห้า คุณกล้าที่จะพูดว่า ไม่ หนึ่งในสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดของการเติบโตคือเมื่อคุณไม่ยอมเสียสละความสงบในใจเพื่อให้คนอื่นพอใจ การพูดว่า ไม่ บางครั้งก็จำเป็นมันไม่เห็นแก่ตัวหรอกครับ มันคือการเห็นคุณค่าในตัวเองมากพอที่จะเลือกสิ่งที่เหมาะกับคุณ หก คุณให้อภัย แต่ไม่ลืม การให้อภัยไม่ใช่การยอมให้คนอื่นกลับมาทำร้ายคุณซ้ำๆ แต่เป็นการปล่อยวางความแค้นเพื่อให้ตัวเองเป็นอิสระ คุณอาจยังจำบทเรียนได้แต่คุณไม่ยอมให้มันเป็นพิษในหัวใจอีกต่อไป เจ็ด คุณเห็นความเจ็บปวดของคนอื่นด้วยความเข้าใจ เมื่อคุณผ่านความเจ็บปวดมาเองคุณเริ่มเข้าใจคนอื่นมากขึ้นโดยอัตโนมัติ คุณไม่ตัดสินคนจากภายนอกเพราะคุณรู้ว่าทุกคนอาจกำลังสู้กับอะไรบางอย่างที่คุณมองไม่เห็นนี่แหละครับ ความเห็นใจที่เกิดจากประสบการณ์ แปด คุณไม่กลัวที่จะเดินคนเดียว สังคมชอบบอกเราว่าคุณต้องมีเพื่อนต้องมีคนเข้าใจ แต่ความจริงคือบางครั้งการเดินคนเดียวก็จำเป็น คุณเริ่มโอเคกับการที่บางเส้นทางต้องเดินเพียงลำพัง เพราะคุณรู้ว่าไม่ใช่ทุกคนจะเข้าใจจุดหมายของคุณ เก้า คุณรู้ว่าการขอความช่วยเหลือไม่ใช่ความอ่อนแอ การเติบโตไม่ได้หมายความว่าคุณต้องแข็งแกร่งตลอดเวลา บางครั้งการยอมรับว่าตัวเองต้องการความช่วยเหลือต่างหากที่แสดงถึงความกล้าหาญ คุณไม่ต้องแบกทุกอย่างไว้บนไหล่คนเดียว สิบ คุณเริ่มสร้างความหมายจากสิ่งที่เจอ สุดท้ายแล้ว สัญญาณที่บอกว่าคุณเติบโตจากความเจ็บปวด คือเมื่อคุณมองย้อนกลับไปแล้วไม่เสียดายกับสิ่งที่เกิดขึ้น คุณอาจไม่ขอบคุณความเจ็บปวดนั้น แต่คุณขอบคุณตัวเองที่ผ่านมันมาได้ และใช้มันเป็นเชื้อเพลิงในการเดินทางต่อ ความเจ็บปวดอาจไม่เคยเป็นสิ่งที่เราอยากเจอ แต่ถ้าเราผ่านมันได้อย่างถูกต้อง มันจะกลายเป็นหนึ่งในครูที่ดีที่สุดของเรา ไม่มีใครเติบโตโดยไม่เคยล้ม ไม่มีใครแข็งแกร่งโดยไม่เคยอ่อนแอ ถ้าวันนี้คุณกำลังเจ็บปวด จำไว้อย่างหนึ่งครับว่าทุกอย่างชั่วคราว ไม่ว่าจะเป็นความเจ็บปวด หรือแม้แต่ความสุขสิ่งที่สำคัญคือสิ่งที่คุณเรียนรู้และเติบโตจากมัน ขอบคุณที่รับฟังครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และคอมเมนต์แบ่งปันประสบการณ์ของคุณไว้ด้านล่าง ได้เลยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ